ของ แนวภูเขานะคะเพราะฉะนั้นนะคะเวลาที่เกิดกระบวนการลักษณะแบบนี้ค่ะสิ่งที่มันเกิดขึ้นตามมาเนี่ยนะคะนอกจากมันจะเอาพุทออกมาเป็นพวกนะคะแมกมาพอมันขึ้นมามันก็จะกลายเป็นลาวาใช่ไหมคะมันก็จะมีหินต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นนะคะ หินอัคนีกระบวนการเกิดมันอยู่ที่ตรงนี้ หินอัคนีตัวมันเองที่แบ่งเป็นสองส่วนก็คือว่า ถ้าเป็นหินอัคนีแทรกซ้อนหินอัคนีแทรกซ้อนอยู่ภายใต้พื้นผิวโลกนะคะอยู่ภายใต้พื้นผิวโลกนะคะในกระบวนการนี้เราเรียกเขาว่าหินอัคนีแทรกซ้อนแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันผุดขึ้นมานะคะออกมาตามรอยแตกรอยแยกแล้วเนี่ยแล้วออกมาสู่ภายนอกแล้วสัมผัสกับอากาศเราเรียกมันว่าเป็นหินอัคนีผุนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ หินอัคนีเกิดขึ้นนะคะจากการเย็นตัวของแมกมานะคะแมกมาซึ่งโดยปกติอยู่ภายใต้พื้นผิวของโลกเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่ออกมาสู่ภายนอกนะคะแล้วก็มีการสัมผัสกับอากาศเราเรียกเขาว่าลาวา นะคะเพราะฉะนั้นในส่วนของหินอัคนีเองนะคะ หินอัคนีที่อยู่ภายใต้พื้นผิวของโลกที่เกิดขึ้นจากแมกมาในส่วนนั้นเนี่ยมันยังไม่ได้สัมผัสกับอากาศข้างนอกมันจะ เรียกว่าเป็นหินอัคนีประเภทหินอัคนีแทรกซ้อน นะคะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันผุดขึ้นมานะคะแล้วมีการสัมผัสนะคะ กับอากาศข้างนอกหินอัคนีพวกนี้เป็นหินอัคนีผุ นะคะ ถามว่าแล้วทำไมคะอาจารย์หินอัคนีผุกับหินอัคนีแทรกซ้อนใช่กระบวนการเกิดต่างกัน ส่วนหนึ่งอยู่ภายใต้พื้นผิวของโลกแต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยถูกปลดปล่อยออกมาตามรอยแตกรอยแยกของภูเขาไฟมันมีอะไรต่างกันมันต่างกันแน่นอน นะคะหินอัคนีผุกับหินอัคนีแทรกซ้อนนะคะมันแตกต่างกันแน่นอนเพราะอะไรคะ หินอัคนีแทรกซ้อนเด็กๆดูตรงนี้ให้ดีนะคะ หินอัคนีแทรกซ้อนซึ่งมันอยู่ข้างใต้ โอกาสที่มันจะสัมผัสกับอากาศมากหรือน้อยคะน้อย
น้อย
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะลักษณะของหินอัคนีแทรกซ้อนจึงมีลักษณะผลึกนะคะของก้อนหินมีขนาดใหญ่ นะคะซึ่งตรงกันข้ามเลยกับหินอัคนีผุที่ถูกปลดปล่อยออกมาจากรอยแตกรอยแยกนะคะของแผ่นของรอยภูเขาต่างๆนะคะพอมันสัมผัสกับอากาศพวกนี้เย็นตัวเร็วเพราะอะไรเพราะมันมีโอกาสสัมผัสกับออกซิเจนมันมีโอกาสสัมผัสกับอากาศ เพราะฉะนั้นขนาดนะคะของหินพวกนี้นะคะมันจะมีขนาดเล็กนะคะแล้วอะไรบ้างตัวอย่างของหินอะไรบ้างที่เราพอที่จะเห็นได้นะคะ หลักๆเลยนะคะตัวที่เด็กๆน่าจะเคยเห็นนะคะก็คือตัวนี้เลยค่ะตัวแรกก็คือหินแกรนิตนะคะหินแกรนิตเป็นตัวอย่างหินอัคนีแทรกซ้อนนะคะที่ว่าเราสามารถที่จะพบเห็นได้มากที่สุดและ ลักษณะของมันก็จะเป็นหินก้อนที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่แล้วมีลักษณะเป็นสีออกเทาๆซึ่งมีจุดดำๆนะคะมีจุดดำๆเนี่ยอยู่ประปรายนะคะบริเวณทั้งก้อนหินนะคะจริงๆเนี่ยปกติเวลาที่เราเรียนหัวข้อนี้ค่ะแล้วเราเรียนแบบออนไซต์นะคะอาจารย์ก็จะมีตัวอย่างหินเนี่ยออกมาให้เราดูนะคะซึ่งหินแกรนิตเป็นหินที่เราเนี่ยพบนะคะได้บ่อยที่สุดนะคะนั่นก็คือหินชนิดแรกนะคะต่อมาหินชนิดที่2นะคะ ก็คือหินตะกอนนะคะหรือว่าหินชั้น sedimentary rock นะคะ ถามว่าหินนี้เกิดขึ้นจากอะไร นะคะหินตะกอนหรือหินชั้นมันเกิดขึ้นจากอะไร เชิญเลยค่ะสุชาดานะคะหินตะกอนหรือหินชั้นนะคะถามว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรนะคะมันเกิดขึ้นนะคะจากการทับถมนะคะของตะกอนแต่อย่าลืมนะคะอยู่ดีๆมันจะไม่สามารถที่จะเกิดการทับถมกันได้นะคะมันจะเกิดการทับถมกันได้มันก็ต้องมีปัจจัยเข้ามาช่วยในเรื่องของการทับถมนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ slope นะคะหรือความลาดชันนะคะหรือว่านะคะตัวการที่ทำให้เกิดการ เคลื่อนที่นะคะเกิดการ movement นะคะเคลื่อนจากจุดหนึ่งเนี่ยมายังอีกจุดหนึ่งเนี่ยนะคะแล้วนะคะเกิดการเขาเรียกว่าอะไรคะทับซ้อนกัน นะคะแต่เด็กๆอย่าลืมว่านะคะหินกว่ามันจะเกิดสักก้อนเนี่ยมันใช้ระยะเวลาเนี่ยนานมากเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูลักษณะนะคะของหินตะกอนหรือหินชั้น ถามว่าเราจะแบ่งแยกยังไงว่าหินที่เราเจอเนี่ยมันเป็นหินอัคนีหรือมันเป็นหินตะกอนนะคะดูง่ายมากเลยค่ะเวลาที่เราสังเกตนะคะว่าหินไหนเป็นหินชนิดอะไรหรือประเภทอะไรเนี่ย ตัวหินตะกอนเนี่ยข้อสังเกตมันง่ายมากเลยก็คือว่า มันจะเห็นนะคะการทับถมกันของอนุภาคเม็ดหินเนี่ยอย่างชัดเจน นะคะมีขนาดใหญ่บ้างนะคะมีขนาดเล็กบ้าง ไม่เท่ากัน นะคะบางอนุภาคเม็ดหินบางอันมีลักษณะกลมมนแต่บาง เม็ดหินบางอันเนี่ยอนุภาคบางอันเนี่ยมีลักษณะเป็นเหลี่ยมนะคะแล้วหินพวกนี้อยู่ภายใต้แรงดันแรงกด ทับกดอัดมหาศาล บวกด้วยระยะเวลา นะคะมันจึงทำให้เกิดการพัฒนาการกลายมาเป็น หินได้ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะกระบวนการของการเกิดหินตะกอนหรือหินชั้นนะคะครูสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งว่าอยู่ดีๆมันไม่สามารถเกิดได้หินก้อนหนึ่งมันจะเกิดการทับถมกันกลายเป็นหินตะกอนหรือหินชั้นเนี่ยเป็นไปไม่ได้มันจะต้องมีตัวช่วย นะคะมันจะต้องมีตัวช่วยนะคะเช่น slope หรือความลาดชันเพราะมันจะเป็นตัวที่ทำให้เกิดการเคลื่อนที่ของอนุภาคของเม็ดหินนะคะนั่นอันที่หนึ่งอันที่สองนะคะมันอาจจะมีในส่วนของน้ำนะคะหรือลมนะคะทำให้เกิดการเคลื่อนย้ายอนุภาคจากจุดหนึ่งเนี่ยไปจุดหนึ่งได้ แต่แค่นั้นยังไม่พอแค่มีแค่ slope นะคะแค่มีน้ำแค่มีลมเนี่ยยังไม่พอมันต้องอาศัยนะคะแรงกดอัด ทับ นะคะ และช่วงเวลานะคะทุกอย่างต้องมาผนวกกันมันถึงจะทำให้เกิดหินตะกอนหรือหินชั้นขึ้นมาได้ จริงๆเนี่ยกระบวนการเกิดของมันค่อนข้างคล้ายกันกับฟอสซิล นะคะฟอสซิลก็คือการสะสมการทับถมกันของซากพืชซากสัตว์ถูกไหมคะผ่านเป็นไงคะความร้อนแรงกดแรงอัดบีบทับมหาศาลแต่ต้องบวกด้วยเวลา ทุกอย่างต้องมีเวลาเป็นตัวช่วยนะคะมันถึงจะทำให้เกิดสิ่งต่างๆเหล่านี้ขึ้นมาได้ นะคะ ตัวอย่างของหินตะกอนนะคะเด็กๆที่เห็นตัวนี้น่าจะเห็นกันบ่อยเลยนะคะก็คือในลักษณะของหินกรวดมนนะคะ อย่างที่ครูบอกนะคะว่าหินตะกอนสังเกตง่ายที่สุดแล้ว นะคะ สังเกตง่ายที่สุดแล้วนะคะมันก็จะเห็นเป็นอนุภาคของหินก็เล็กๆอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะใหญ่บ้างเล็กบ้างแตกต่างกัน นะคะเพราะฉะนั้น อย่างชัดเจนคือหินแกรนิตใช่ไหมคะลักษณะเป็นสีเทาแล้วก็มีจุดดำประปรายเต็มไปหมดทั่วทั้งหินแต่ถ้าเป็นหินตะกอนหรือหินชั้นตัวอย่างหินที่เห็นชัดที่สุดก็คือหินกรวดมนแล้วมันจะเป็นก้อนหินอนุภาคนะคะหินที่มีขนาดแตกต่างกันอยู่ภายในหิน ก้อนเดียวกัน นะคะ และสุดท้ายนะคะสุดท้ายก็คือหินตัวนี้เลยค่ะก็คือหินแปร นะคะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะคะว่ามันเป็นหินแปรหินแปรคืออะไรหินแปรคือการแปลสภาพหินจากชนิดหนึ่งมาเป็นอีกชนิดหนึ่ง ซึ่ง เมื่อมันแปลสภาพแล้ว นะคะ มันจะแตกต่างจากหิน ต้นกำเนิดของมันตัวเดิม แต่อยู่ดีๆถามว่ามันจะแปลสภาพได้ไหมลูก ไม่ได้นะคะ อยู่ดีๆมันจะไม่สามารถแปลสภาพได้เลย มันต้องอาศัยตัวช่วยเช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นตัวช่วยที่สำคัญของมันเลยนะคะ จากการที่จะทำให้หินชนิดหนึ่งเนี่ยแปรสภาพมาเป็นอีกชนิดหนึ่งได้เนี่ยก็คือความร้อนความดันแล้วก็ปฏิกิริยาทางเคมี นะคะ ก็คือปฏิกิริยาทางเคมี ตัวอย่างหินแปรนะคะครูว่าพอพูดเด็กๆจะต้องนึกออกนะคะ ตัวอย่างหินแปรนะคะอยากให้ดูอันนี้ ตัวอย่างหินแปรที่เราจะเห็นชัดๆเลยก็คือเนี้ยค่ะพวกหินอ่อน นะคะ ซึ่ง หินแปรเนี่ยมันจะมีข้อสังเกตอันนึงเหมือนกันนะ ถ้าเราสังเกตเห็นนะคะเดี๋ยวครูจะเปิดรูปดู เด็กๆเห็นอันนี้ไหมคะ หินควอตไซต์ เห็นหินควอตไซต์ตัวนี้ไหมคะ